ไหนลึกไหมตรงนั้น ไม่ลึก เล่นแถวๆนี้ก็พอ ห้ามไปไหนนะ แล้วพี่ตีก็ไป ไปเล่นให้เหนื่อยเลย แล้วเดี๋ยวลงทะเลก็ไปเลย นั่งลงไปไหนเนอะลุงน่ะ อยู่แถวๆนี่น่ะ โอ้โห สนุกวะ ฮะ สนุกไหม โอ้ย ปุ๊ดลงไป
ว่าจะในจำจำเนี่ย
เออ เต็มๆนั่นน่ะดีแล้วลูก เออ นั่นลึกๆ อันนั้นเปียงคอนางนั่น อันนั้น น้องก็เล่นอันเต็มๆนี่แหละ น่ะ
ไม่ถึงเลย
เออ ลุยเลย ลุยเลย ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บกะ ไปนู่นกะ ปุ๊บน่ะ ไปลุยเหนือนั่นน่ะ เหนือหินนั่น เออ ไปลุยเหนือหินนั่นเลย ไปลุยว่ายน้ำลงนั่นเลย ไป ไปเลย ไปลุยว่ายน้ำนั่น ว่ายเลย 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 ว่ายน้ำไปเลย เก่งมาก มา ลงมา พอแล้ว มีลงมาข้างนี้มันลึก ลงไปข้าง ถอยๆ ข้างหลัง ว้าว ว่า ทุยอะ ทุยน้ำออกสิเนี่ยนะ ก็สำลักนิดๆ หน่อยๆ